บ่ล้มกับบังคับ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขทุกคนสุหมังสุบอนพบพ่อกับสองน้องแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาพบพ่อน้องแทนหัน หันพะเนียงไทยพี่น้องเอ้ย เพิ่นแปลงให้น้องสาวเพิ่นหลังจากเพิ่นหัน หลังจากเพิ่นนั้นไถนาไถหุดนาแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย กะกะตกเมื่อวานอีกเพิ่มอีกสองตาพี่น้องมันวุ่นวายเลยแม่น้องแทนเลยบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย บักหามทุญาปลาลุงก่อนช่อยน้องพากันทุญาปลาลุงก่อน
สบายดีป้าลุง
สบายดี
เอาก็แน่สบายดี
ผักซ่อง ผักซ่อง น้องแทน แน่เด้อ ครับ โอ้ เป็นตาสร้างพี่น้องเอ้ย
ครับครับ
พากันเล่น เพิ่นหันออกมาแปลงมาอีหยัง บัดนี้ก็แม่แทนสิพาไปเบิ่งส้มบรรยากาศถอนก้าพี่น้องเอ้ย โลกก้า เจอ่อนเพิ่นใกล้สิได้ดำหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย
กินออกมาดูตัวขาว
ไปะหาม ไปพี่น้อง เอา พากะโลกะตากแดดพี่น้องเอ้ย เจอ่อนเจอ่อน ไปหาคนคือสิบ่ได้คนดอกเบิ่งคักแล้ว
คนบ่มีพี่น้องเอ้ยจะคนไปตายทั้งไหนเบิดเดี๋ยวนี้ลงมาลกก้าเองอยู่นี่ เด้งเอ้ยบอกเขาว่าตู้เปิดกูพังในห้องนอนนั่นนะกูใจขาดตายเลย
โลกะพี่น้องเอ้ย เจออนเพิ่นสิดำบืออื่น ป้าเฮาน่ะได้จักมัดแล้วป้าเฮาน่ะ
สี่มัดมาแซ่ให้เพิ่นนี่
อื
ถ้าบ่ฮอดร้อยมัดแต่บ่ให้หนี้
ม มันแหละมันสิได้จักตามันสิแล้วอยู่บ่ตาหนึ่งนี่
จ้าคันน่ะลกก้าบ่ได้มื้ออื่นก็ให้ลกก้าอีกคือเก่านั่นแหละ มันมีก้าดำดอกคันบ่ลกก้าซะก่อน
แม่นหะแหละ
อย่าสิว่าดำนะมันหลายคนลงภาพภาพเดียวกันมันบ่ยากเขาได้ได
เอ้ยเข้าเพคือบ่หาคนมาซะ
จักว่าสิหาคนมาว่าไกลๆว่าว่าเต็มที่เจ๊ว้าว่า
ย่านย่านย่านคนมันหลายย่านก้านน้อยเลยบ่ได้หามาหลาย
อืม
มาพอบ่มีไผที่ว่างานมันงานแรกยันคนหลาย
แม่นความเจ้าอยู่บ่แลพัดบ่มีคน
คันอามาแล้วผัดย่านคนหลายผัดกล้าบ่ฮอด
อืม อืม
ก็เลยบ่ได้ชวน
เท่าไรก็เอา
อืม
มันคือแบบอ้ายมันไปอย่างงัวมันก็ไปง่ายงัววะรักเก่าเลี้ยเหนื่อยอยากไป
คนทางนี้เขาเป็นเจ้หลายแหละพี่น้องเอ้ยมีใครอยากลงแต่ลูกก้าลูกพุ่งน้ำ ดีจีจี เอาอีกบ่นะเอาอีกบ่นะ
ไผก็เป็นเฒ่าแก่คนแหละพี่น้องเอ้ยไผก็เป็นเจ้เป็นหยังเลย
เอาเอาเอา
ไผก็บ่อยากอันนะ
ไปดีพี่น้องมาลกก้ารับจ้าง
อันน่ะไปจกมาให้แม่ได้มาพี่ปานี่เอาเอาน้ำกล้วยมาขางพี่บานี่มันไหลมาขางพี่ไว้
โลกง่ายแต่ว่าปะ
โอ้ยลูกก็นี่น่ะง่ายไป ลกร้ายกับขาดรับร้ายกับบ่ได้ หาก็ได้สี่หามาพี่น้องเอ้ย
กะน้อยกะกีบเนาะ
อืม ขาดพร้อม
ขาดพร้อมติ
ขาด
พัดปลาให้ใหญ่พันแห้งหยาบได้เพิ่นนี่เนาะเขาเนาะปีกายเนี่ยเอาเสียมเสียเอา
โอ้ยเสียเอา ที่ว่าปีนี้เพิ่นสิบ่เอาแล้วเพิ่นก็ยังนำมันอีก
มันน้ำเนี่ยได้เขาแสบกระดอกกระเดี่ยเบิดได้เหล้ามีแต่เหล้านี่หอม มีแต่เหล้ารุ่นล้วนโลดวันนี้ผู้อื่นมาป่นเด้อ
ข้าวหอมบ่นี่เอื้อย
อืม
อยากซีมึงอยู่ หนึ่งเทื่อในเด้อมื้อนี้
อืม หนึ่งเพื่ออยู่สั้นสมัครมาสองคนสามคนบ่ตื่น สำหรับเงินข่อยได้ ถ้าแกะคนมานะซ้ำสองคนสามคน บ่ขอคนอีกมามา
ดังปอดปอดปอดโลกะนะคือสิขา
หาก็ได้ อืม
กะหกมัด
ลบจนขี้คร้านเลยไอ้พอน
ต้องหากันลงมา
อันหมวก หมวกบ่มีติพล น้องน้ำพลพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง
มาอันเฮ็ดคันคันเทหน้าให้ไปยิ้มใส่เด็กน้อยนั่นนั่นน่ะไปป้านคันเทหน้านี่มาให้แม่ไปคู่คู่มา
ก็งอกับไปอีกรถเขาไม่จะจิบมาก็สิไปน้ำงัวอีกเลย งัวก็ห่วงอยู่ผู้ฟงผู้
จะสามสิบหมัดหาสิบหมัดก็พอแล้วค่ะ
ได้ฮอดร้อยยังบ่ทันได้กล้าโลกหลายคนกล้าบ่ทันได้พอร้อยเลยเนาะ
ยังยังยัง
โอ้ยหากระดาษผู้ละสิบจำได้
เอาเพิ่มก็ได้สิบสามสิบสี่หนึ่ง
อ่ะใช่
เพื่อนก็ได้พ่อหมักเพื่อนสมุเด้
งานยังบกฮะ
ผลแดงมึงเฮ็ดหยังเป็นอยู่ชีวิตมึงน่ะบ่
อืม
กูให้เฮ็ดครูเฮ็ดเป็นอยู่ เฮ้ยลูกบักห่านี่
อ้าวเจออนด่าด่าลูกชายพี่น้องเอ้ย
ไปเด้อ
คือสัวคือพ่อมึงแท้
มันคือบอกคือแม่วะ หายมึงมาแล้วไง
ได้อยู่ในเฮือนเฮานะ
อืม ขาดขาดลูกเป็นยกขาด คอยเห็ดย่างก้าถึงขาดเนี่ย ยิบเกลือหน่อย
กูนี่แจ๊คกู มันได้ละเฮ็ดสิมันเล่นเกมนี่จะไปตอกมึง
น่าจะคล้องถึงห้าหัวถึงหน่อย
ยังบ่ทันได้เครื่องตาซ้ำพี่น้องเอ้ย
อืม
มื้อนี้มีแต่บ้านนาโมงพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาน่ะบ่มีไผเลย
จ้าจ้าแม่นะ
อืออืออือ
หามึงเอามาแข่งอย่างเงี้ย
บักหามไปอยู่โฮมไว้ไปน้อยแบงค์ผัวไอ้แบงค์ไปแล้วพู
มาเด้อป้าเต้ขี้ต้มใส่ได้ลูก
ไปไปไว้ลูกไปอยู่โฮมนะไอ้แบงค์ไว้
จักทุ่มแล้วมาวางก้าขึ้นนี่นะ
บ่ได้พอทุ่มนะหาโมงหกโมงก็เฮากัน
ระว่างไม่บ้าง
อือ
ไปอยู่ห่มอยู่หิไปไหม
นี่ก็เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย
ลูกใหญ่ๆมาก
โอ้ วัดชาวบ้านตะเฮงเลยแปะเอ้ยเมื่อยเลย
เป็นยังก่อน
เอาตู้ลงมาให้ฟังแน่
โอ้มาพังหาเปิดเพลงอื่นเด้อนอกจากมนต์แคน ผู้ยอมกล้าถึงแล้วมาเปิดอย่างอื่น
ที่ที่นี่เขาสิพังมนแค
โอ้ย ถ้าแม่นน่ะบ่ต้องเอามาเปิดโลด รำคาญอยู่ภาพเพลงมนต์แคนให้
พ่อเปิดเพลงมันแทนให้คนแน่
เราลูกกาแล้วคือบอกเงินมาสิ
โอ้ยลูกกาที่วัดมือ
ครั้งแรกครับเปิดบนแค้นให้นะบอกเงินไปสักเขาคุ้มใจหึงๆแต่คือบอกลงมาให้เปิดโอ้ยเมื่อยเดี๋ยวมาฟาดให้เด้อพ่อใหญ่ ฮะ
โอ้ยพระเจ้ามากมันยังมีเลย
กะอันนั้นโลกกันอยู่สี่หา
เมียมนต์แคนเด้อ
สองสี่หกหกคนยังบ่ได้กะพอร้อยซ้ำพี่น้องเอ้ย เพราะว่า
แม่น่ะเขามีแล้ว
เฮ็ดน้ำเปียกคือสายแล้วยังสิโดอีกว่า
กะอันนั้น เมื่อคืนนี่ก็แม่นแท่นกะเมื่อวานแม่นแท่นก็ตกอีกสองตาพี่น้องพอดีเป็นหกตา ตอนช่วงนี้ก็แดดแดด
โอ้
ลูกเจ้าเลี้ยงขาได้เห็ดเห็ดน้ำใส่สารแล้วยังสิมานี่สอง
อ้าวเขาขาได้ทำอะไร โอ้ยเว้าพอๆนะลูกหลา
ขาโลด
พี่เอ้ย มาห้ามยาสองเอ้ยเด้อ
ขาโลดไปน้ำมอง
น้ำเปียกสาดบ่ต้องบ่มีเด็กนั่ง
ของไผของแก่มั้ง
ผมแม่นของเฮาของเขา
ยกของมึงบ่คือของเมียรถ ของเมียรถบ่
ก็มีมันใส่หนากลางแดน
กุ๊บมึงไปใช้จะมาใส่อีน่ะกระไดบ่ โอ้ยบ่ถูกบ่เนี่ยเนาะ เนี่ยจะดับมันก็บ่ซื้อให้ร้านไผ่ลูกไผ่
นี่ก็มาแล้วใส่แม่นี่ เห็น ตัวเองมันเหลือมากมาก
โอ้ยแดดเด้พี่น้องเอ้ยแม่นแท่นน่ะยืนถ่ายคลิปทันตากแดดพี่น้องเอ้ยแดดนี่นะเจออนเพิ่นดำก่อนหมู่ก่อนคู่เลยพี่น้องก่อนบ้านก่อนเมือง ดำนา
อบรถคันน้ำนี่นะอบรถ
นั่นอยู่อบบ่ดำข้าวบ่ได้
อืมเขาเฮ็ดเวียกเขาอยู่เขาอบตลอดเขาไปแล้วค่อยเปิดหนาแสงแดด
เออ มึงมือความทองเลย
เขาอบเขาทาครีมมาแล้วหาลาหนาขาว
เรื่องเขาจะทาแป้งอ่ะก็พี
ผู้ ผู้เปิด
บอกตารีบไปนั่น
ยองแล้วบาทนี่
กูกับมันยองแล้วกันเลย
อ้าวอ้าวอ้าวพี่น้องบาดนี้ <laughs> มีมีความสุขพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ได้มันสิบ่ได้ จับไม่ได้ จับไม่แล้วมันก็เด้ามัน
พูน
ร้านกูเลย
กูว่ากูเป็นบ้าแล้วร้านนี่มึงเป็นบ้านะกูบ่
น้องแทนเต้นอยู่ผู้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบนี้พังเพลงไปนำพี่น้องเอ้ย
ยังมากับบักห้าสิขึ้นมาแล้วปลางัวแล้ว มันก็สิว่าเด้าเนื้อเด้า
ลูกชายผู้ ได้ที่ลูกชายพี่น้องเอ้ย
กล่องที่ปุ่นก็ลูกเอาเนี่ย